ครับ อยู่ข้างบนเลยแบบมาแล้วครับ ครับคุณผู้ชมสวัสดีซีทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์
สำราญแห่งนี้ ด้วยเดชานุภาพจะกล่าวไหว้วิงวอนขอพรไปจนถึงภาคที่สอง
Channel นะครับ สวัสดีปีใหม่เด้อทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ
ทรงเป็นองค์ปฐมบูชาองค์เทพไอยรา
วันนี้พา คุณผู้ชมนะครับมาตามเลขบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณเงินล้าน
เป็นเทพพระผู้มีเมตตา อันประเสริฐก็ดีข้าพระพุทธเจ้าจึงจะขอกำเนิดเกิดเป็นภาษาสาธุโอมสิทธิพุทธังโอมสิทธิธรรมังโอมสิทธิสังฆัง
สิบสองล้านนะครับ มีการบวงสรวงนะครับวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้า
สารพัดศัตรูจงวินาศสันติโอมสีสีคเนสวนสายยนมหา
อ่าหกหกนะครับนะสองห้าหกหกนะครับคุณผู้ชมนะเป็นวันวันแรก
โอมสีสีคเนสวนสายยนมหาโอม
เป็นวันแรกของ อา
สี่สีคเนสวนสายยมหาพระองค์ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระองค์ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งความกตัญญูและกตเวที
ปีใหม่เลยนะครับเนาะปีใหม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้มาตามเลขบวงสรวง ว่าจะได้ตัวไหนอะไรยังไงมาฝากเอฟ ซีนะครับ ต้นเดือนเลยนะครับวันที่หนึ่ง
พระองค์ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งแก้ไขปัญหานานาประการ
มกราเลยนะครับวันนี้ใครท่านมาแล้วก็กดสาธุด้วยนะครับเนาะ
พระองค์ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะศิลปิน
กดสาธุอวยพรปีใหม่ด้วยนะครับอ่าเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู
พระองค์ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งการค้าการขายการจำหน่ายซื้อเข้าและขายออก
การบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ
จงมาร่วมอนุโมทนาเทวาภิเษก
เงินล้านด้วยกันนะครับ
โชคให้แล้วงวดนี้
คุณลุงก็เป็น
เสร็จแน่วันที่จะถึงเนี่ย คุณลุงมากมี
มากมี
มากมี
มากมีสีสุขโอ้ยอวยพรให้ใครก็ดังนะ ครับนะคุณ วันนาคุณลุงวันนาชื่อเหมือนเพราะมากนะครับนะ
ประทับด้านซ้ายด้านขวาจุดเลยนะเอาด้านด้าน
ครับอ่ะเรา ไปที่ ครับ อยู่ข้างบนเลยแบบมาแล้วครับ อ่า พี่น้อง อ่าเบิ้งน้องเด้อพี่น้องเอา นี่เอา
อ่าเลขอะไรครับผม
โอ้ไม่ชัดเลย
เลขอะไร
มันบังไม่ไม่ชัดเลยเนาะ
แปดห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์ ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์
ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์
ห้าแปด
สี่ศูนย์
ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์ เหมือนเดิม
อ่ะ
ห้า แปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์
กับสี่ศูนย์
ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์นะครับอ่ะ ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์
เออชัดชัดทางนี้ชัด
มาดูด้านซ้ายด้านด้านขวาก่อนนะครับ ด้านขวาจะเป็นเลขอะไรเนาะ ไหนตามติดติด ขอดูหน่อยจ้า โอ้หนึ่งสี่กันหนึ่งสี่หก เจ็ดสองหนึ่งหกเจ็ดสองนะ
ใส เลขประทัดเลขสวยเลขสวยขอซูมหน่อยขอซูมหน่อย
โอ้เลขสวยนะเลขสวยไหม เจ็ดสอง จุดทูบก็ได้อะไรนะจุดทูบได้ สองสองเก้าสองสอง เนี่ยกำลังงมหาเลขกันนะครับคุณผู้ชม สาธุเด้อ จ้า สาธุสาธุสาธุ ครับโอเคครับคุณผู้ชมนะครับก็เลขก็ได้แล้วทั้งสองฝั่งนะ ครับเนาะ ทยอยกันเป็นเศรษฐีนะครับเนาะ สาธุสาธุ ครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับ บวงสรวงวัน วันแรกวันที่หนึ่งนะครับมกราคมสองพันร้อย อ่าหกหกสองห้าหกหกนะครับคุณผู้ชมนะครับ สองห้าหกหกที่วัดพระโกศตำบลนรงค์อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ จุดธูปประทัดอ่าเลขธูปเสียงทายก็จะได้เลข เก้าสองสองและก็เลขของจุดประทัดนะครับเดี๋ยวสองฝั่งเดี๋ยวจะจดให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ครับก็หลายท่านก็มารอที่จะสะเดาะเคราะห์ด้วยเยอะแยะเลยนะครับเลขนี้ก็ได้แล้วนะครับเนาะเลขในส่วนของเลขเราก็ได้แล้ว นะครับอ่ะพิธีบวงสรวงก็เสร็จสิ้นไปจุดเลขประทัดทั้งสองฝั่งสององค์ท่านนะครับก็ เลขทั้งสองข้างเลยนะเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะ เป็ดหนึ่ง
ห้าห้า
แล้วก็สี่ศูนย์ข้างล่างอ่ะจ้ะ อ๋ออ่ะ ขวาเนาะ
ขวาหนึ่งสี่หกเจ็ดสอง
ฮะ อ่า
หืม
ท้าวเวส
หนึ่งสี่หก อืม
หนึ่งสี่หกกับเจ็ดสองอ่ะ อืมอ่ะ
ไอ้อะไรอะไร
ด้าน
นี่ด้านแดง
ขวา ด้านเละ
หนึ่งสี่หกเจ็ดสอง
หนึ่ง
หนึ่งสี่หก เจ็ดสอง
เจ็ดสอง อ่าหนึ่งมกราคมวัดพระโกศอ่ะ
ซ้าย
กันนะ
เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมนะ
เอาพระอาจารย์นั่งแล้วทีนี้พวกเราทั้งหลายใช้สมาธิให้บริสุทธิ์ด้วยนะ
ทั้งถ่ายรูปทั้งจดนะครับเนี่ย
ผมจะนำกล่าวถวายพระป่าเทวาภิเษกเพราะว่าพวกเรามีเทวดาประจำกายทุกคน
คุณผู้ชมนะครับเลขสรุปเลขอ่า
มายังพันเต บังสกุลจีวลานี้
โอ้ยลมแรงมากเลยอ่ะ โอ้ย
จัตุปัจจยานิ
เลขเลขเลขบวงสรวงนะครับเลขบวงสรวง
สัปปาริวารานิ
วัดพระโกศนะครับ
ภิกขุสังฆัสสะ
อ่า
โอโนชยามะ
เลขบวงสรวงนะครับเก้าสองสองนะครับเก้าสองสองนะครับ
สาธโนพันเต ภิกขุสังโฆ
เลขจุดประทัดนะครับเลขจุดประทัด
อิมานิ
อ่าห้า
ปังสกุลจีวลานิ
แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่ง
จัตุปัจจยานิ
กับสี่ศูนย์ห้าแปดหนึ่งกับสี่ศูนย์ห้าแปดหนึ่งกับสี่ศูนย์เนาะ
สัปปริวารานิปฏิคันหาตุ
แล้วก็เลข อีกด้านหนึ่งนะครับจุดประทัดสองข้างสององค์องค์ด้านนี้นะครับ
ตัมหากัง ทีคารตัง
องค์ด้านนี้ก็จะเป็น
หิตายะ
หนึ่งสี่หกกับสองเจ็ดหนึ่งสี่หกกับสองเจ็ดอ่ะชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นเด้อ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
หนึ่งมกราคมสองห้าหกหกนะครับเราได้ตัวเลขมาฝากเอฟ
ขอถวายผ้าบางสกุล
ซี แล้วนะครับอ่ะกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
ผ้าป่าเทวาภิเษกพร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อ่ะ ลำลากันไปสำหรับเลข วันที่หนึ่งมกราคมนะสองห้าหกเลยนะครับอ่ะ
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
สาธุสาธุแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
ผ้าบางสกุลและจีวร
เฮงๆรวยๆนะครับในวันปีใหม่ด้วยเนาะ
พร้อมด้วยเครื่องอัฐบริวารทั้งหลาย
ในตลอดปีขอให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง
บริวารทั้งหลายที่ได้เทวาภิเษกขึ้นมาในวันนี้
ขอให้มีโชคมีลาภตลอดปี
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
แล้วก็มี เขาเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนแล้วก็
เพื่อความสำเร็จเพื่อความเจริญแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ มีแต่สิ่งที่ดีเข้าชีวิตสู่ชีวิต
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอ
พบกัลยาณมิตรที่ดี
ญ
เพื่อนำไปสู่ อ่าเขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จ
เอาพระอาจารย์ชัก
นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ร่วมกันช่วยอนุโมทนาสาธุถวายสักการะบูชาพร้อมด้วยเครื่องกระยาหอมหวานขาว
ประทัดกี่ดอกครับ สามหมื่นอ๋อ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเวสสุวรรณอิมัสมิงทิสาขันตุอโรคเยสุเขนะจาปาริพุนจันตุเทวตาชยมังคลานุเทพชั้นผมชั้นบรมครูชั้นปู่ชั้นย่าชั้นตาชั้นยายชั้นกุมารากุมารีเทวีเจ้าทั้งหลายก็ดีไปพร้อมด้วยอานิสงส์แห่งบัตรรัศมีวิถีญาณปู่ท้าวเวสสุวรรณโนมหาราชทั้งสองตนทั้งสองภาคทั้งสององค์นี้จงได้เมตตามาประทับมาสถิตมาประดิษฐานมารับเครื่องสารเปิดพระแม่ธรณีเป็นมหาเศรษฐีให้ลูกหลานขอพรบนบานศาลกล่าวพ่อปู่ท้าวตาจงรับเสวยเสวยมาถึงลูกถึงหลาน
อันละหมื่น
ให้อุดมสมบูรณ์พูนผลและให้เจริญงอกงามตลอดกาลสาธุพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังตุติยามปิธัมมังสรณังกัจฉาประการ ทั้งคุณพระบิดามารดา คุณครูอุปชาอาจารย์ของข้าพระทั้งในอดีตชาติมาจนถึงปัจจุบันชาตินี้ที่หนึ่งเดือนมกราคมปีพศ สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นมาเปรียบเสมือนดังว่า แก้วสารพัดนึกถวายเครื่องบูชา ดอกไม้ธูปเทียนมาพุทถวายคุณบิดามารดา ถวายคุณครูอุปชาและอาจารย์เทวาภิเษกให้บังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานเช่าวัตถุมงคลเอาไปบูชา นามว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณ มหาโชคมหาลาภทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์จงประกาศสิทธิ์ประทานพรให้ลูกหลานมีอายุวันนะสุขภระธนสารทรัพย์สินสมบัติตั้งจิตอธิษฐานและปรารถนาจงทุกประการเทินสาธุสาธุที มหาประสิทธิ ธรรมังประสิทธิจงวินาศสันติด้วยเถิดสั่งต่อให้ด้วยนะของล่าง สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะราชิกายักขพันธะ พัทธุริโตเวสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโน ภะกะสะอาสังวิสารและวัดพระโกศสุขสำราญแห่งนี้ได้มาช่วยกันตั้งจิตอภิฐานภาวนานั่งขอสรรเสริญอัญเชิญเทวดาจงได้เสด็จลงมาชุมนุมกันอยู่ณปริมณฑลแห่งวัดพระโกศสุขสำราญแห่งนี้ด้วยเถิด